สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนมาเที่ยวชมวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับผม ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะนะครับจังหวัด ลำปางนะครับ ปกติก็จะมีหลายช่องมาถ่ายทำนะครับแล้วก็ช่องผมก็เคยมาถ่ายทำนะครับแต่ว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2565 จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ วัดพระธาตุดอยพระฌานปิด ทุกวันพุธนะครับ ปิดทุกวันพุธงดรับนักท่องเที่ยวนะครับเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นะครับ หากวันพุธตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมหรือว่าวันหยุดข้าราชการก็ วันหยุดราชการก็จะเปิดปกตินะครับแต่ถ้าเป็นวันพุธไม่ตรงกับวันหยุดก็ ทางวัดก็จะ งดรับนักท่องเที่ยวนะครับตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มาถึงวัดแล้วจะขึ้นไปเที่ยวชมด้านบนวัดพระธาตุดอยพระฌานก็จะมีอยู่ 3 วิธีนะครับวิธีแรกก็คือ บริเวณที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ก็คือเพื่อนๆจะต้องเดินไปนะครับ โดยขั้นบันไดที่ 628 ขั้นนะครับ แล้วก็ประมาณ 413 เมตรนะครับระยะทางก็พอสมควรนะครับถ้าใครอยากชมบรรยากาศก็ไปดูคลิปแรกๆที่ผมถ่ายทำไว้นะครับผมใช้วิธีเดินขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้ผมจะขึ้นรถทางวัดไปนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือสามารถเอารถขึ้นไปด้านบนเองได้นะครับแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ทางวัดไม่อนุญาตให้นำรถขึ้นไปนะครับเพราะว่าที่จอดรถด้านบนมันมีไม่เยอะนะครับ เสาร์อาทิตย์จะต้องขึ้นรถทางวัดไปเท่านั้นนะครับ
ท่านไหนที่มากับรถ
ส่วนวิธีที่ 3นี่ก็คือ
กฟผแม่เมาะนะคะ
ขึ้นรถทางวัดขึ้นไปนะครับก็คือทางวัดจะมีรถรับส่ง ตลอดทั้งวันเลยนะครับค่าบริการก็แล้วแต่เราจะทำบุญนะครับ
ใช่ไหมคะ
ทางวัดไม่บังคับว่าจะต้องให้คนละเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมจะใช้วิธีนั่งรถทางวัดขึ้นไปนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุที่เขาวันเสาร์วันอาทิตย์เขาไม่เอารถขึ้นมากันนะครับเพราะว่าบริเวณด้านบนที่จอดรถมันนิดเดียวนะครับ ขึ้นมาก็จะมาเจอร้านค้าด้านบนนะครับ แต่จุดหมายของผมวันนี้ก็คือ นู่นนะครับพระใหญ่ไดบุตสึนะครับ ช่วงผมมาวันนี้มันตรงกับ วันเสาร์นะครับนักท่องเที่ยวก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับการถ่ายทำก็คงยากพอสมควรนะครับแต่ มาแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมให้สวยที่สุดนะครับ คือได้ดูจากช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับพอได้มาเห็นของจริงแล้วบอกได้คำเดียวนะครับว่า ต้องบอกว่าโคตรสวยเลยนะครับ
แจ้งกำหนดการพักรับประทานอาหารกลางวันของรถรับส่งขึ้นลงวัดดอยพระฌาน คือเวลา 12 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ต้องเพื่อนๆต้องมาชมแล้วมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับถึงจะได้รู้ว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ
ระหว่างนั้นจะไม่มีการรถรับส่งขึ้นลงครับ ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์ ที่จะลงจากดอยพระฌาน
ส่วนด้านข้างๆก็จะมีระฆัง
โดยมีระยะส่งดอยพระฌานอยู่ประมาณ 15 นาทีครับให้ท่านเตรียมตัวมาเข้าคิว
ให้เช่าบูชานะครับทางวัดมีให้เช่าบูชานะครับ50 บาทแล้วก็เขียนคำอธิษฐานลงไปนะครับ
เพื่อลงจากดอยพระฌานในเวลา 12 นาฬิกาครับ เรียนนักท่องเที่ยวถึงกำหนดการพักรับประทานอาหารกลางวัน
ผมลองสังเกตดูหลายจุดก็ยังก่อสร้างอยู่นะครับก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% ดีนะครับแต่ว่า ด้วยภาพด้วยวิวมันสวยนะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำก็ฟ้าก็จะครึ้มๆนะครับฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะครับภาพออกมาก็จะ ไม่ค่อยสว่างมากเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้วิวยังสวยครับ องค์พระใหญ่ไดบุตสึนะครับ ส่วนพระวิหารก็จะอยู่ตรงข้ามกันกับพระใหญ่ไดบุทสึนะครับ จุดนี้ถ้าใครมาแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายทำ มันจะเป็นช่วงที่มีหมอกควันนะครับ ก็เลยภาพบรรยากาศก็ ไม่ค่อย จะสวยงามเท่าไหร่แต่วันนี้นี่ บรรยากาศสุดยอดจริงครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ดูน้องๆที่ใช้วิธีเดินขึ้นมาเขามาพักเหนื่อยกันนะครับนึกถึงตอนที่ผมเดินขึ้นมาเลยนะครับก็สวยไปอีกแบบครับ มันจะได้บรรยากาศอีกคนละแบบเลยนะครับเดินขึ้นมา ส่วนเส้นทางการเดินทางนั้นมาได้ทุกรถทุกประเภทนะครับห่างจากตัวเมืองจังหวัดลำปางมาไม่กี่กิโลนะครับ เพื่อนๆมาถึงจังหวัดลำปางแล้วค่อยปักหมุด GPS ก็ได้นะครับรับพิมพ์กันว่าวัดพระธาตุดอยพระฌานนี่มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับมาอีกประมาณสัก ไม่กี่กิโลนะครับวิ่งไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะครับวิ่งง่ายสบายๆมาได้ทุกรถทุกประเภทนะครับผม ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม